สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญนะครับ เหรียญพระพุทธนะครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ผม มาปล่อยให้บูชานะครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ วัดตาพระยานะครับนี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธ วัดตาพระยานะครับ ที่ระลึกสร้างศาลา สร้างสร้างศาลาปราจีนบุรีนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญเก่านะครับผมปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็จะเขียนพอจุด อินอินทสโลนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับเหรียญนี้ผม เพิ่งได้มานะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญพระพุทธสวยมากนะครับ เหรียญเก่านะครับจังหวัดปราจีนนะครับน่าสะสมนะครับผม เผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับจะเขียนว่ามั่งมีสีสุขนะครับ แล้วก็เป็นรูปพระพุทธนะครับ ด้านหน้าพระพุทธก็จะมีพระสงฆ์นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับผม เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะส่องให้เพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะ เหรียญนะครับเนี่ยครับสวยมากนะครับนี่ครับเป็นเหรียญเก่าจังหวัดปราจีนนะครับ ดู รูปพระพุทธนะครับคมมากนะครับนี่ครับด้านหน้าก็จะมีนี่ครับพระ หลวงพ่อไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับแต่เหรียญนี้นะครับเป็น หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับปลุกเสกนะครับ นี่ครับ ในข้อมูลเขาว่าอย่างนั้นนะครับว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียปลุกเสกนะครับ นี่ครับด้านล่างก็จะเขียนพอจุด อินทะอินทสโลนะครับ นี่ สภาพเหรียญนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานมานะครับก็หลายปีแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ครับเขียนมั่งมีสีสุขนะครับ ยังสวยๆอยู่นะครับ ถือว่าสภาพยังพอใช้ได้นะครับผ่านการใช้งานมานะครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลาปราจีนบุรีนะครับผมเป็นเหรียญจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นะครับดูตัวหนังสือครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือ คมมากนะครับสวยคมนะครับ สร้างศาลาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับน่าสะสมนะครับ หลวงพ่อเอียปลุกเสกด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับใครชอบพระบ้านนะครับใครชอบสะสมพระเก่าๆนะครับ นี่ครับปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับพอดีเลยครับพศกำลังพอดีนะครับเกจิดังๆก็กำลังเยอะนะครับ ช่วงนี้ครับเป็นรุ่นหนึ่งนะครับนี่เขียนว่า หนึ่งนะครับ ตัวเลขไทยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับออกวัดตาพญานะครับผมนี่ครับดูศาลานะครับ ครับสวยมากนะครับเห็นไหมครับความคมนะครับ คมสวยมากนะครับศาลานะครับแกะได้สวยนะครับ นี่ครับลักษณะเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจนะครับ เหรียญนี้นะครับผมปล่อยให้ เช่าบูชานะครับเหรียญนี้เอาสองร้อยบาทนะครับ ถ้าอยู่แถวรามคำแหงนี้นัดรับได้นะครับ หรือว่าจะส่งก็ส่งลงทะเบียนสามสิบนะครับ อี เอ็ม เอส ห้าสิบนะครับ เอาเหรียญเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ ครับเหรียญนี้ครับ หลวงพ่อเอียปลุกเสกด้วยนะครับเหรียญนี้นะครับ ครับลักษณะขอบข้างนะครับ เดี๋ยวส่องขอบข้างให้ดูนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำเหรียญพระพุทธนะครับถ้าเพื่อนพี่คนไหนสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับหรือทักไลน์มาได้นะครับผมเอาเหรียญเหรียญนี้ผมเอาสองร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ค่าจัดส่งก็ส่งลงทะเบียนสามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบนะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับจะเลือกส่งแบบไหนนะครับหรือว่าถ้าอยู่ใกล้มหาลัยรามคำแหงนะครับนัดรับได้นะครับผมพอดีผมพักอยู่ มอรามคำแหงนะครับ โอเคครับวันนี้ก็แนะนำเหรียญพระพุทธนะครับ วัดตาพระยารุ่นหนึ่งนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับขอบคุณครับผม